G G Game Channel ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับแล้วก็ผมนะครับ G G Game Channel สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft กับ Minecraft กันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาพบกันในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวก็ พิมพ์ด้านล่าง description นะฮะแล้วผมก็ ไม่ค่อยได้โพสต์ก็ต้องไม่ได้ ไม่ค่อยได้อะไรเล็กหน่อยแบบว่าอัพคลิปนะฮะก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วครั้งนี้นะฮะผมก็จะลง skin ได้นะฮะนี่ครับ ผมก็เอาเป็น skin อันนี้ผมจะเอาเป็น skin นี้ตลอดเลยนะฮะสำหรับ skin นี้นะฮะแล้วก็ออกออกออก โอเคเรามาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่า ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะเอา ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะสนุกมากเอา เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้นี้ยังเข้าได้อยู่นะครับแป๊บนึงนะครับ G G Game Channel นะครับ G G Game Channel G G Game Channel T H นะฮะไทย เราจะได้รู้นะครับ เซิร์ฟเวอร์ฟรี อ่าเดี๋ยวผมขอตัดก่อนตอนเข้าได้แล้วผมเดี๋ยวค่อย อ่า เปิดคลิปอีกรอบหนึ่ง กันนะครับ โอเคนะครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับเพราะกับผมกับ G G Game Channel ก็ก็เข้าเซิร์ฟมาได้แล้วนะคะโอ้แหลกแหลกแหลก คนที่ดูนะมันจะแหลกมากเลยนะครับสำหรับ การเล่น Minecraft ไม่รู้ว่าทำไมดูครับของ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะฮะ มือก็จะเป็นเหมือน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง เลยนะฮะถ้าจะไม่ผิดในของ พี ซี นะฮะโอเค เลือกห้องขับเข้าไปเลยครับจังหวะนี้โอเค ภาพมันจะกระตุกหน่อยนะฮะตอนถ่ายเสร็จนะรอไปเลยครับสองนาที โอเคนั้นเดี๋ยวตัดตอนที่เดี๋ยวเราเจอกันตอนที่มันเริ่มเลยดีกว่า โอเคก็เริ่มกันแล้วนะครับจังหวะนี้เราต้องสองนาที เอากดไม่ติดโอ้โหดาบดาบอะไรไม่ได้เลย หนีก่อนครับอืออะไรครับอือจังหวะนี้ตื่นเต้นมากนะฮะ รถถังนะครับ มีคนไทยนะถามว่ามีคนอัดคลิปไหม ผมตอบเขาไม่ได้นะคะไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขาพิมพ์ไทยได้ไงแต่ทำไมผมพิมพ์ไทยไม่ได้นะฮะ ก็ต้อง ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิป ด้วยนะครับสำหรับเจอกล่องนะครับสำหรับการเจอกล่องดาบดาบดาบทุกก็ไปละ ไปแล้วครับพี่ไปแล้ว เซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่สนุกเลยนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกที่ผมเข้าได้นะฮะย้ำนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกที่ผมเข้าได้นะฮะ โหลดไปเหลือสิบเก้าคนแล้วนะครับ บาง map มันมันเป็นยังไงไม่รู้ครับผมยังไม่ค่อยเข้าใจผมเพิ่งเล่นนะครับ ถามว่าผมไม่ค่อยเข้าใจไงผมไม่เห็นตัวคนนะแต่ว่า มันก็ อยู่ดีๆก็ตัวเรากระเด็นแล้วก็เลือดลดอูอูติดไฟนะสำหรับ map มา map นะครับ เหลือสิบห้าคนแล้วครับอุ้ยเจอกล่องนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนตามมาไหมไม่เจอชื่อนะฮะ เปิดกล่องได้สบายนะสำหรับวูฮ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 ูชุดเกราะ ใส่ชุดเกราะก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บรองเท้าเหล็กนะครับ โอเค มา เค้กเตรียมตัวนะฮะเพราะว่ากินเลือดเพิ่มถ้ากินเราก็เลือดเพิ่มถ้าไม่กินก็เลือดไม่เพิ่มนะแก รู้จักกล่องอีกแล้วเดี๋ยวเฮ้ยเจอชื่อคนครับย้ำเจอชื่อคนครับเดี๋ยวเปิดกล่องก่อน เอาเค้กมาเอาทองมาเอานี่ เจอคนครับเจอคนครับถือขวานเหล็กด้วยครับ จังหวะนี้ย่องไหมครับอือหือไม่ย่องแล้วครับเดินมามา มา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  มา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  มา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 เอาสิ โหเลือดเกือบหมดนะครับเก็บเก็บ ยำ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  กิน กินแล้วก็กินนะครับเมื่อกี้เขาใช้ดาบทองนะครับ ผมเลยรอดนะครับ เค้กกับเค้กโอ้เค้กอย่างเยอะเลย ข้อเสียนะคะสำหรับบางคนคือการบังคับไปหน้าและไปหลังนะครับสำหรับ ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับแล้วเดี๋ยวใครอยากให้ผมรีวิวก็ คอมเมนต์ใต้ล่าง description กันด้วยนะฮะเหลืออีก ไม่กี่นาทีแล้วนะครับ มันขึ้นมาอยู่ นะครับผมไม่เข้าใจ ประตูเหล็ก เฮ้ย ได้ยินเสียงเปิดประตู มีคนเสียชีวิตไปแล้วนะฮะอีกคนหนึ่งเหลือห้าคนได้หนึ่งในห้าคนนั้นก็มีผมนะฮะย้ำนะฮะ หนึ่งในห้าคนนั้นนะครับก็มีผมนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับจังหวะนี้กินรัวกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะน้ำลายติดหน้าจอเลยนะครับไม่เป็นไรครับใช้นิ้วเช็ดได้นะครับ ผมก็ลบคลิปไปแทบทุกคลิปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันเป็นคลิปที่ ผมไม่ต้องการนะ ที่ผมถ่ายเล่นๆนะ พวก นั้นนะไม่คิดว่าจะมีคนติดตามนะฮะ แล้วผมก็ขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินลำนั้นนะครับ ยังพอมีเวลาอยู่ ในนั้นอาจจะมีดาบดีๆ ไม่ก็ชุดเกราะดีๆนะฮะ อืม เดี๋ยวไม่กี่นาทีแล้วเราก็ต้องรีบขึ้นนะ ผมเซียนกระโดดนะฮะ แต่ ว่าเอ่อไอ้ตรง เดินเนี่ยมันใหญ่ได้แค่เท่านี้ ผมก็ ใหญ่ได้แค่นี้นะครับ จึ๊บ จึ๊บ ต้องช้าๆนะครับ จึ๊บ จึ๊บ โอเค ขึ้นมาได้แล้วในนี้มีกล่องอะไรไหม มีกล่องอะไรไหม มีแต่กล่องคราฟนะโอ้ยมีมีมี ตีแค่อาหารนะครับ เหลือสี่คนแล้วนะครับอุ้ยดาบเหล็ก ดาบเหล็ก โอ้ยลา อูลาอันนี้ล่วงแบบที่สูงๆนะฮะเลือดก็จะลดแบบน้อยๆไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวผมอุ้ยมีกล่องตรงนั้นนี่ ดูดิ เอ้าลดไม่น้อยอาจจะเป็นเพราะใส่ชุดเกราะหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ อาหาร เหล็ก สติ๊กดาบโอเคไม่เป็นไรกินได้ งำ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  งำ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  ไม่เจอคนนะครับ ไปตรงจุดสปอนดีกว่านะครับเผื่อมีคนนะครับ มันจะมีเหมือน Hunger Game เลยนะครับแต่ว่า ก็สนุกนะสำหรับแบบนี้นะครับเอ้ยสำหรับ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับผมรีวิวเขาฟรีนะครับ แล้วก็สำหรับเกม Clash of Clans นะผมก็รีวิวให้เขาฟรีเหมือนกันนะครับสำหรับเกม Clash of Clans นะครับ ซึ่ง Clans นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นเกม Clash of Clans แล้วก็ Clash นะครับ โอ้โหแล้วก็เจอดาบเพชรอยู่ด้านหน้าถ้าผมเข้าได้แล้วก็ กำลังตามเขาอยู่นะ เปิดกล่องอยู่ด้วยเสร็จผม เอ้ย ดาบเหล็กนะเว้ยดาบเหล็กนะเว้ยอะไรวะ อะไรวะ เอาอะไรอะเอาอะไร ลองเป็นหมาเลย เฮ้ย แหลกกับแหลกโอ้ย ลองเป็นหมาเลยนะก็ต้องขออุ้ย เฮ้ย skin เหมือนกันสามคน <laughs> เฮ้ยสี่คนตีเลยตีเลยฮัลโหล baby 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 skin เหมือนกันสี่คนเลยนะฮะโอเคก็ต้องขอสวัสดีคอยดูนะเดี๋ยวผมจะ warp โอ้ ไม่ warp ว่ะ ต้องไปด้านหน้านะเดี๋ยวมันจะ warp กลับมาที่จุด spawn เห็นไหมเอ้าเฮ้ยอยู่ดีๆก็เล่นต่อเฉยเลยอ่ะ อะไรวะ อันนี้ก็ต้องขอเป็นคลิปยาวๆเลยดีกว่า มาขอเป็นคลิปยาวๆเลย เป็นคลิปยาวๆเลยมา ผมจัดให้นะฮะหลังจากที่ไม่ได้ ลงคลิปมานานนะครับเอาเป็นคลิปยาวเลยมา มาเอาเป็นหลายๆนาทีเลยมา ยี่สิบกว่านาทีสิบกว่านาทีมาจัดมาครับ เหลือกี่นาทีอ่ะ เหลือหนึ่งนาที รอหรือว่าไม่รอครับ เดี๋ยวเจอกันตอนที่มันเริ่มดีกว่า